พี่
ได้นะ
ให้พี่กลับเลยก็ได้ ค่ะ
เยอะมากเลย
ค่ะ
โอเค อัปเดตงานแต่งเนี่ยค่ะถึงไหนแล้วคะทางกิม
อัปเดตงานแต่งก็หาโรงแรมได้แล้ว
ที่
ที่วอร์ดรอปค่ะใช่ค่ะก็ในเดือนบอกได้ยังไม่รู้
อ่า บอกได้แล้วหมอดูให้บอกได้ยัง
หนึ่ง
บอกได้ยังหมอดูให้บอกยังไม่รู้เอาเอาเป็นว่าเดือนหลังจากพฤษภาไปแล้วใช่ค่ะแล้วก็เอ่อตอนนี้ก็ดูเรื่องชุดเรื่องอะไรแล้วแล้วก็เดือนเดือนพฤษภาเราจะมีพิธีไทยในวัด
บอกแล้ว
เออ
ใช่
ถือเคล็ดเหรอคะที่ยังไม่ได้บอกเลิกอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อย่างอย่างเรื่องเรื่องเลิก
หมอดูทักค่ะ <laughs> ดวงพี่เนี่ยแหละเขาบอกว่าเป็นเป็นดวงที่เหมือนกับห้ามพูดแบบวันเป๊ะๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาไว้ใกล้ๆจริงๆค่อย
อื ม เออ
แล้วเวลาแจ้งเพื่อนแจ้งญาติแจ้งอะไร
บอก
อ่า
อย่างเงี้ยเราต้องกำชับเขาหรือยังไม่บอกหรือจะยังไง
ยังไม่ได้บอกใครเลย
แต่ก็แต่ก็มีเพื่อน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 ๆเราบางคนที่รู้ค่ะแต่ว่าเพื่อนก็ยังก็ยังไม่ได้พูดอะไรกับใครอะไรเงี้ย
ก็คือสั่งรูดซิปเลย
ไม่ถึงกับขั้นสั่งก็พรุ่งนี้ถ้าเจอออฟก็ระวังด้วย <laughs> เพราะนั้นเพราะนั้นรูดซิปปากไม่ค่อยอยู่ด้วยค่ะ
เพราะว่า เออ เพราะว่าอะไรนะจะหลุดเนาะพี่หญิง
แต่ว่าตอนนี้ให้หลุดเรื่องตัวเองก่อน
อ่า
คือคือหมอดูว่ายังไงอะคะพี่หมอ
อะไรนะคะ
พี่หญิงหมอดูทักว่ายังไงบ้าง
บอกบอกว่ายังไงว่าถ้าสมมติเขา
ก็หลักๆคือจริงๆต้องทักทักทักในมุมของหญิงตั้งแต่สมัยไหนแล้วตั้งแต่ก่อนจะมีแฟนก่อนจะเป็นพี่ตุลด้วยซ้ำค่ะว่าแบบหญิงอะเป็นดวงที่เหมือนพูดเรื่องความรักมากก็ไม่ดีหรือว่าพูดเรื่องแบบเอ่อจะแต่งงานหรืออะไรเงี้ยจะมีเรื่องไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยใช่ก็อยากให้รอใกล้ๆวัน
เขาแนะนำให้ไปทำบุญ
แล้วค่อยบอก จริงๆก็ทำมาแล้วนะคะแก้เคล็ดแก้อะไรแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็ก็ณปัจจุบันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วอะไรเงี้ย
ยังไงไหม
ในส่วนของธีมยังเป็นดิสนีย์แบบนี้ไหม
ทำไมหนูพูดเหมือนไม่ค่อยพอใจพี่
เพราะว่าพี่ตุลจะไม่ใช่แต่ถามพี่ตุลโอเคแล้วเปล่าเพราะว่าธีมนี้แบบ
หนูพูดเหมือนไม่พอใจเลย
พี่ตุลโอเคใช่ไหมคะ
ก็โอเคนะครับ
โอ้ยเสียงสอง
เหมือนโกรธที่พี่จะแต่งงานกับพี่ตุลเหมือนโกรธที่พี่แต่งงานกับพี่ตุลให้พี่ตุลพูด
แต่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ดิสนีย์แบบเต็มร้อยนะเป็นแบบเป็นแฝงๆมีกลิ่นอายดิสนีย์อะไรพวกเนี้ยครับ
ใช่ค่ะ เอาจริงๆไม่ใช่ความคิดพี่เท่าไหร่พี่พูดเลยคือทุกคนอาจจะรู้สึกว่าพี่หญิงชอบดิสนีย์อะไรเงี้ยแต่พี่ตุลก็ชอบแล้วก็จะชอบ
อะไร
อ่า
บางทีชอบชอบมากกว่าพี่ในมุมของผู้ชายนะอย่างเช่นอย่างเราคุยกันเรื่องพรีเวดดิ้งอะไรเงี้ยพี่ก็บอกว่าเออพี่อยากถ่ายอะไรที่มันมีกลิ่นของความเป็นเป็นดิสนีย์นิดๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีบางเรื่องที่มันไม่ใช่
อ่า
princess กับ prince อะอย่างเช่นพวก Lady and the Tramp ที่เป็นหมากินสปาเกตตี้อะไรเงี้ยพี่ว่าการที่เรามานั่งกินสปาเกตตี้กันแบบเหมือนเส้นเดียวมันก็น่ารักดีอะไรเงี้ยอันนี้เขาก็แย้งขึ้นมาบอกว่าไม่เราต้องเป็น princess กับ prince เท่านั้น
อ่า
งงมา
แล้ววันนั้นชุดจะเป็น
ก
ชุดจะเป็นยังไงคะ
princess กับ prince นะคะ
เป็นเจ้าชายอะไรอย่างเงี้ย
ซินเดอเรลล่าหรืออะไรยังไง
ไม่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 บอกค่ะ
อ่าอันนี้คือ
ค่ะ
detail คือคิดกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ก็ก็ยังไม่ร้อยนะแบบคิดคิดไปเรื่อยๆครับ
ยังไม่ร้อยค่อยๆคิดไปเรื่อยๆเรื่องของการ์ดเรื่องอะไรก็ยังมีการแก้ไขรูปแบบกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะตอนนี้ติดดี
หกสิบนะถึงห้าสิบยังไม่รู้ ก็
มันก็เหมือนจะเยอะแล้วนะ
มันก็เยอะนะใช่ก็เยอะ
กังวลอะไรเป็นพิเศษไหม
กังวลเรื่อง
คิดว่าจะเตรียม
จริงๆที่เราคุยแล้วกังวลอยู่เรื่องรายชื่อมากกว่าเพราะว่าเพราะว่าเราเราอยากแบบว่าด้วยด้วยยุคโควิดด้วยอะค่ะอย่างหลายๆคนอย่างเพื่อนๆที่แต่งงานในช่วงนี้เขาก็จะบอกว่ารายชื่อมันต้องเป๊ะมากเลยนะบางคนมาเช้าก็มาเช้าเลยไหมมาช่วงเย็นเลยไหมแล้วก็จำนวนคนแล้วก็เอ่ออะไรต่างๆคือยุคมันเปลี่ยนก็ก็จะเครียดเรื่องนั้นมากกว่า
อืม
เป็นการเป็น
คือในเรื่องอื่นๆไม่ค่อยเครียด
แต่กลัวไม่ไม่กลัวเตรียมไม่ทันใช่ไหมครับแบบว่าแบบมันจะกระชั้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือในเรื่องของการเตรียมงานหญิงไม่คิดว่าไม่ทันเพราะว่าเพราะว่าทุกอย่างเราก็ค่อนข้างไปได้เยอะแล้วเพียงแต่ว่าไอ้เรื่องที่เราต้องทำเองอย่างพวกรายชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเครียดนิดนึง
อืมอืมอืม เออ การเตรียมงาน
เชิญแขกประมาณเท่าไหร่
เออ
อะไรนะคะ
เชิญประมาณเท่าไหร่ครับ
แขกประมาณเท่าไหร่
โรงแรมให้เท่าไหร่นะ
คือโรงแรมเขารับได้เต็มที่หก
หกร้อย
หกร้อยคน
หรือแม็กซิมัมเลยแบบ ไหลชนไหลก็แปดร้อยอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่อยากให้ให้คนที่มางานต้องรู้สึกเหนื่อยขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
การเตรียมงานด้วยกันค่ะเป็นไงบ้างมันจะแบบว่า
ตีกันไหมคะ
<laughs> คุยกันถูก
เราเรามีคนกลางครับ
ลง
<laughs> เรามีเรามี
ให้ให้คนกลางจัดการ
wedding planner
อ๋อ
wedding plan จริงๆเราจะตีกับ wedding planner <laughs> คือเหมือนแบบพี่
ไม่ wedding planner จะตีเรา
<laughs> จะตีขาเราคือมีอยู่วันหนึ่งพี่ก็แบบพูดเรื่องแบบดีไซน์การ์ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วแบบเหมือนพูดอะไรสักอย่างหนึ่งแบบอยากให้มีอะไรในการ์ดสักอย่างอะไรเงี้ยแล้วน้องเก่งเป็น wedding planner บอกว่าพี่หญิงถ้ามีหนูตีขาพี่เลยนะไม่ได้คือน้องเก่งเขาก็จะแบบทำงาน wedding มาเยอะอะไรเงี้ยค่ะเราก็เชื่อเขาแหละ
เออ
ใช่
พี่ตุลให้สิทธิ์พี่หญิงเต็มที่เลยไหมคะหรือว่าช่วยกันคิดอืม
เต็มที่ครับ
เออ
<laughs> ค่ะ
ใช่จริงๆเขาเขาก็คุยกับคุยกับน้องเก่งมาเหมือนแบบล่วงหน้ามาสักพักแล้วแล้วก็เวลาผมเจอเก่งเก่งก็จะแบบเออที่คุยกับพี่หญิงมาเป็นแบบนี้นะพี่ตุลแบบนี้นะผมก็อ๋อโอเค
ทำใจ
คุยมาแล้วเนาะเออ
เออ
แล้วจะต้องมีตรงไหนที่แบบตรงนี้ขอเราเป็นคนคิดไอเดียอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
น่าจะเป็น list เพลงค่ะ
อ่า
เขาชอบร้องเพลง
อย่างเดียวที่เลือกได้
ถ้าในงานเจ้าบ่าวยึดไมค์
อ่าส่วนเราเป็นแดนเป็นนักเต้นเออ
เป็นแดนเซอร์ขอโทษแขกทุกคนด้วย
คือเจ้าบ่าวร้องคนเดียวพี่หญิงไม่ต้องร้องแล้ว
ใช่
เรื่องชงเรื่องชุดเหรอคะตอนนี้ถึงไหน
ค่ะ
ใช่กี่ชุดคะพี่
โหยชุดณตอนนี้ก็ถ้ารวมชุดไทยที่เข้าวัดก็สี่ณตอนนี้นะคะใช่แล้วก็
อืม จะมีเพิ่มอีก
แสดงว่ามีอาจจะ
ก็อาจ
จะมีเพิ่มอีก
ก็พอมานั่งคิดอาจจะมีต้องมีชุดแบบยังดู timing ในช่วงของชุดไทยกับช่วงแถลงข่าวเวลาว่ามันเปลี่ยนทันไหมอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
แพง
มี
ใช่
ไหมคะงานภายในงานแบบดู
กี่ชุด
ก็ต้อง
แพง
ไม่นะยุคยุค
เท่ากันครับ
อ๋อ
โควิดพี่ว่าเอาที่สบายๆคือตัวโรงแรมโรงแรมสวยอยู่แล้วสำหรับหญิงนะแล้วก็เราสองคนเป็นคนชอบอะไรเรียบๆคืออาจจะไม่ได้ decorate อะไรเยอะแยะอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าชอบงานแบบมันเหมือนเรียบๆดูดูแบบสบาย
แต่หลายคนแบบนึกภาพ Princess
ไปแล้ว
and Prince ใหญ่โตมโหฬารไปแล้ว
อ่า
ๆเป็นอะไรนะอลาดินอะ
เป็นอะไรดิน
พรมมาเลยจ้ะ
เออ
พี่หญิงก็ต้องเป็นจัสมินนะ
แต่พี่หญิงก็ไปลองชุดเจ้าสาวมาบ้างแล้วไปถ่ายแบ่บทุกคน
ใช ใช่
feedback ดีมาก
ทุกคนนึกว่าใส่ชุดนั้นค่ะแต่ว่าไม่ใช่นะคะอันนั้นเป็นถ่ายแบบเฉย
จริงๆเออ พี่ตุลเห็นแล้วเป็นไงบ้างคะออร่าความสวยความเจ้าสาว
ยังไม่เห็นเราไม่ได้ดูเลยครับ
เอ้า
หมายถึงชุดเจ้าสาวจริงๆคือหญิงอะไม่ให้เขาดู
อ๋อ อ๋อ
แล้วมีอยู่วันหนึ่งเขาไปลองชุดเขาที่เป็นทักซิโด
เออ
เขาก็ถ่ายรูปเขานะแล้วเขาก็เอานิ้วอะระบายสีชุดเขาแบบไม่ให้เราเห็นว่ารูปเขาไปบอกเจ้าบ่าวไม่เกี่ยวคือชุดเจ้าบ่าวไม่เกี่ยวชุดเจ้าสาวเท่านั้นที่ห้ามให้เห็นชุดเจ้าเจ้าบ่าวไม่เป็นไรอะไร
เออ เออ
อันอันอันนี้คือถือหรือว่าเป็นอะไรยังไงอ๋อถือ
อย่างเงี้ย ถือถือ เราอยากให้เขาเซอร์ไพรส์ด้วยแหละหลักๆใช่ค่ะ
เออเซอร์ไพรส์กันเอง
คือให้เห็นวันงานเลย
ใช่ค่ะ
มีความรู้สึกตื่นเต้นกันบ้างยังครับเออ
ไม่ค่อยอะคู่เราไม่ค่อยอะค่ะอาจจะเป็นเพราะว่ายุคนี้มีมีมีปัจจัยหลายๆอย่างโค
ไม่นะ
อืม
วิดด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยเราเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราไปกังวลเรื่องอื่นมากกว่าใช่ค่ะ
อืม ส่วนส่วนเลิกก็คือรอการ์ดเชิญเลยจริงๆ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
จะได้เริ่มร่อนหรือว่าหมอดูบอกว่าให้บอกได้เมื่อไหร่มีเลิกร่อนการ
ต้องต้องมีเลิกร่อนการ์ดไหมครับ
เดี๋ยววันนี้เราเราโทรไปเช็คหมอดูกันสักนิด เราเริ่มพูดได้หรือยังอะ
กลัวแขกจะเตรียมตัวเตรียมชุดอะไรไม่ทันไหมแบบเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติไม่ได้บอกเลิกก่อน
ไม่ค่อยกลัวค่ะชุดชุดไม่ค่อยกลัวนะ
จริงๆก็น่าจะสัก อย่างน้อยสามเดือนก่อนก็น่าจะ
เออสามเดือนอะไรประมาณนั้น
อืม
แหมอยากบอก
ก็แสดงว่าครึ่งปีหลังนั่นแหละ
สามเดือนก็ต้องบอกกันนะ <laughs> เรื่องนี้นะ
ครึ่งปีหลังเลยเนาะพี่หญิงเนาะ
ค่ะ
ช่วงปีหลังหลัง
ใช่ช่วงครึ่งปีหลังค่ะใช่
แล้วอย่างเรื่องพี่ออฟค่ะเป็นไงคะเปิดตัวไป
อะไรนะคะ
แซวพี่ออฟสักหน่อย
เราแบบเราใช้ เราใช้รูปหน้าตอบคำถามนะคะ
เออ
เขาเขา
คือที่จริงพี่หญิงรู้มาก่อนไหมว่าเขามี
พี่หญิงรู้ไหมคะ
คุยอยู่อะไรเงี้ย
พี่รู้
น่าจะรู้อยู่แหละ
สายฝอ
เอางี้นะ
เออ
ขอเมาส์เลยนะ
เออเมาหน่อย
อ่าได้
พุธที่แล้วทำรายการด้วยกัน
เออ
นางก็แบบ คือไลน์ก็กิ๊กอยู่อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็แบบแปลกใจคือเพื่อนเราไม่ใช่แบบอยู่ดีจะมาหวานเนาะ
ค่ะ
นั่งยิ้มคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เดินไปถามว่าอะไรอ่ะใครนางก็เปิดรูปให้ดู เออคุยมาได้สองเดือนประมาณนั้นแหละก็รู้สึกดีก็นะไม่ค่อยมีอะไรไม่ได้คิดยังไม่ได้คิดอะไรเลยแก
ค่ะ
พฤหัสคนรูปคู่เลยจ้ะ
หรือว่าเขาหรือว่า
งง
แล้วแล้ว
เขาตั้งใจทำให้เราแบบไปทักเขาหรือเปล่า
มาก
เออ
เออ
ไม่รู้แต่แบบแต่แบบ
เขาเขาดู
พฤหัสถามพุธไม่คิดอะไรพฤหัส
เออเออ
พฤหัสลง
ลงรูปคู่เลยจ้ะแล้วหลังจากพฤหัสไม่ลงรูปเดียวเลยจ้ะ
ลงรูป แล้วหลังจาก
แต่ว่าหญิงเคยพูดมาก่อนหญิงเคยพูดมาเสมอว่าหญิงอยากให้ออฟมีแฟนคือหญิงอะชอบชอบออฟที่สุดเวลาที่เขามีความรักเพราะหญิงรู้สึกว่าเขาจะ tone down ตัวเองลงมานิดนึงแล้วเขาจะเขาจะน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ได้ถามเขาไหมคะว่า
ปรึกษาไหม
อะไร
ทำไม
เขาได้ปรึกษาบ้างไหมคะ
นะคะ
ปรึกษาถามอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาไม่ค่อยปรึกษาหรอกค่ะคือคือคือในมุมเราเราก็เชื่อว่าจริงๆจริงๆจากความรักครั้งที่แล้วเนี่ยเขาใช้เวลานานมากเลยนะกว่าที่เขาจะจะมาเจออีกคนนึงหรือว่ากว่าเขาที่จะแน่ใจว่าเขาอยากเปิดตัวหรือว่าอยากให้อยากให้เกียรติคนข้างๆเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าหญิงก็เชื่อว่าตลอดเวลาปีกว่าๆเขาก็แทบไม่มีเวลาได้ได้เจอใครใหม่อะไรเงี้ยหญิงก็ดีใจกับเขานะที่เออได้เจอ
เซอร์เซอร์ไพรส์ไหมคะเป็นสายฝอ
เป็นสายฝอรอบนี้เพื่อนเลือกสายฝอ
สายฝอ
ตกใจเหมือนกัน
เคยถามเขาไหมพี่หญิงว่าทำไมเป็นสายฝอ
เออ
เออ
ไม่เคยถามแต่เราก็เคยรู้ว่าเขาก็เคยมีแบบเดทคุยกับฝรั่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่คิดว่าเขาจะแบบมาจบที่สายฝอไงแต่เราก็เคยพูดกับเขาว่าสายฝอก็ก็โอเคนะเรารู้สึกว่าฝรั่งก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรเรื่องพวกนี้เขาจะแบบเข้าใจทุกอย่างค่อนข้างแบบเคลียร์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
พามาเจอยังคะพามาเจอพี่
เดี๋ยว เจอได้เจอได้เจอ
อะไรนะคะ
ได้เจอหรือยัง
ยังไม่ได้เจอยังไม่ได้เจอใช่
หรือยัง
เตรียมจะรับน้องรับเขาเรียกอะไรอะ
เออ
ก็บอกเขาอยู่ว่าต้องรับเข้ากลุ่มรับน้องนี่ก็เป็นรุ่นพี่ <laughs> รุ่นพี่ในกลุ่มเราต้องรับน้อง
สงสารเขาแทนเลย
เจออะไรมา พี่ตุลเจออะไรมา
เจออะไร
ก็ไม่ไม่ได้เจออะไรเท่าไหร่นะแค่แบบไปไปที่กองแล้วก็แบบ ไป
ได้เห็น
ใช่ได้เจอทุกคนอะไรเงี้ย
ค่ะ
ทุกคนก็ต้อนรับพี่ตุลด้วยกัน
เขาก็เรียกเขาก็เรียกพี่ชายแหละพวกแกงส้มออฟอะไรอย่างเงี้ยนี่งานแต่งเขาตั้งแต่งเพลงให้พี่ตุลแล้วนะ แกงส้มแต่งเพลงให้พี่ตุล
รอมาปี
ปีกว่า
แต่งมาปีกว่า
<laughs> ยังไม่ได้ใช้ชื่อเพลงคุกอัสคาบัน <laughs> เห็นนางบอกอย่างนั้นนะชื่อเพลงคุกอัสคาบัน
ก็คือจะมีแกงขึ้นไปร้อง
แกงแกงจะไปร้องเพลงค่ะใช่
มีซ้อมไหมคะ
ให้นางร้องคนเดียวของนางไปแต่ว่าแต่ว่าแก๊งสาวๆเราก็อยู่คือหญิงก็มีมี band มีมีไลฟ์สดให้อะไรอย่างเงี้ยเป็น after party ใช่เพราะว่าตอนแรกตอนแรกตอนแรกเนี่ยบอกว่าเอออาจอยากจะอยากแต่งแบบจุ๋ยคือแบบเสร็จพิธีบ่ายแล้วจบเลยอะไรเงี้ยเพื่อนเสียงแข็งกันทุกคนเลยบอกไม่ได้ฉันต้องเต้น
คนอยากเต้น
ทุกคนอยากเต้น
เพื่อนเจ้าสาวกี่
ค่ะ
ขบวนคะ
ก็ไม่เยอะค่ะไม่เยอะใช่
อยากกี่สิบ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ
มันมีหลายแก๊งนะ
ก็หลายแก๊งจริงแต่ว่าแต่ว่าด้วยยุคโควิดด้วยอะไรด้วยอะอย่างว่าหลายๆคนเขาก็เขาก็อยากมาจอยเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่างปาร์ตี้คะจะเห็นผีเสื้อราตรีรวมตัว
จะเห็น
ก็เห็นค่ะได้เห็นแน่นอนแต่นี้กำลังลุ้นเจนนี่อยู่เพราะว่าเจนรับวัคซีนแล้วใช่เข็มแรกนะคะ
หรือว่าต้องกักตัวไหม
รู้ว่าต้องกักตัวไหมเพราะว่าการกักตัวกับเด็กสามคนก็เป็นเรื่องที่แบบเออแต่ว่าแต่เจนก็พูดเสมอว่าถ้าถ้ายังไงมาได้มาอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ห้าคนแน่นอน
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
เถิบไป
พูดเลยนะคะ
เถิบไปด้านข้าง
มีคำถาม